สวัสดีค่ะ หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้จักกันช่องนี้จะนำเสนอคอนเทนต์ประมาณไหนเป็นอะไรที่เราชื่นชอบหรือเปล่า ด้วยความที่เราเองสนใจใคร่รู้แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มาเยอะพอ แล้วก็บวกกับประสบการณ์ในการเทรนน้องๆในทีมงาน ก็เป็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเรื่องราวที่เราสนใจ เผื่อว่ามีใครที่สนใจในเนื้อหาแนวเดียวกันก็ติดตามกันไว้นะคะ วันนี้ขอเริ่มต้นกันที่หัวข้อ 3 ข้อคิดสั่งจิตสร้างพลังชีวิต เราคงปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าชีวิตของเราเนี่ยเกิดมามันพบเจอกับความยุ่งยากเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้ว โดยที่เราเองเนี่ยเรามีจิตใจเนี่ยเป็นแหล่งของพลังงานในการขับเคลื่อน ถ้าหากแหล่งกักเก็บพลังงานเหล่านี้มันรั่วหรือเสื่อมสภาพ ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะพาชีวิตของเราเนี่ยให้ดีขึ้น ไม่ว่าเราจะเจอหรือจะผ่านอะไรมาเนี่ยนะ ข้อแรกเลยก็คืออดีตที่ผิดพลาดมันคือความรู้ มันคือองค์ความรู้ของเราที่จะทำให้เราสามารถที่จะก้าวเดินในช็อตต่อๆไป หรือก้าวเดินในก้าวต่อๆไปเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าไม่มีใครหรอกค่ะที่จะไม่เคยทำผิดทำพลาด คนเรามักจำเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยได้มากมายหลายเรื่อง แต่เรื่องดีๆก็อีกตั้งเยอะแยะมากมาย แต่เราทำไมไม่จำคะเราจำเรื่องเหล่านั้นดีกว่าไหมที่จะทำให้เราเนี่ยเดินขึ้นสู่อนาคตที่เราต้องการ อยากให้ทุกคนลองทำกันนะคะว่าเราลองเขียนนะว่าสิ่งที่เราทำดีๆไว้ตั้งมากมายเราทำโอ้โหมาชั่วชีวิตของเราให้เราเขียนเรื่องพวกนี้บันทึกไปเยอะๆเพื่อให้มันแทนที่ไอ้ความรู้สึกความทรงจำที่มันแย่ๆในอดีตค่ะเพราะสมองคนเรามันมีความทรงจำแค่ได้จำกัด เมื่อเราบันทึกเรื่องดีๆเรื่องดีๆเข้าไปเรื่อยๆเรื่องไม่ดีเนี่ยนะมันจะค่อยๆหายไป และมันอาจจะเป็นยาอีกขนาดนึงเลยนะที่ทำให้เราเองเนี่ยก้าวพ้นจากอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตของเราที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเดินไปยังเป้าหมายแห่งความสำเร็จที่เราต้องการได้ ข้อที่2จิตใสใจสบาย เมื่อจิตเราเบาสบาย เขาเรียกว่าจิตที่นุ่มนวลควรแก่การงาน หรือว่าเรามีทัศนคติในแดนบวกเนี่ยแน่นอนที่สุดค่ะไอเดียดีๆความคิดดีๆมันย่อมเกิดขึ้นแล้วมันก็นำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นถูกไหมคะสังเกตว่าคนในสมัยอดีตเนี่ยไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตาม ก็จะมีกิจวัตรต่างๆในการเริ่มต้นของทุกวัน อาจจะเป็นการสวดมนต์ภาวนา นึกถึงสิ่งที่เราเคารพศรัทธา ขอให้เราโชคดี ให้เราเนี่ยได้รับการคุ้มครองหรือไม่พบเจอเรื่องร้ายๆ สร้างความสบายใจในด้านจิตใจในการเริ่มต้นวันใหม่ของทุกๆวัน อย่างตัวครูเองเนี่ยเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธ ครูก็จะเริ่มต้นเช้าของทุกวันด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นสารตั้งต้นอย่างดีมากๆเลยนะ ที่จะทำให้จิตเราใสจิตเราสบาย แล้วมันก็จะเป็นจิตที่รับพลังงานดีๆได้อย่างง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะ ข่าวสารบ้านเมืองหรือข่าวทางด้านลบเนี่ยเขาขายเราได้ง่ายมากเลย ไม่จะเป็นข่าวสารการเมืองข่าวดราม่าต่างๆ แล้วมันจะดึงอารมณ์ของเราเนี่ยให้อยู่ในแดนลบ ถ้าสมมติว่าใครทำไม่ได้ไม่ใช่ทางของเราว่าเราต้องสวดมนต์นั่งสมาธิ เราก็อาจจะตื่นขึ้นมาด้วยอารมณ์ดีๆ ด้วยการคิดแต่เรื่องดีๆ ว่าวันนี้ นะสิ่งที่เราจะเจอเราเชื่อมั่นว่าเราต้องเจอแต่เรื่องดีๆในชีวิตของเราแล้วไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยดีข้อ 3 จิตที่ให้มักได้เสมอนึกภาพนะคะว่าวันนี้ตัวเราอยู่ในคลองหรือสระน้ำถ้าเราผลักน้ำออกน้ำก็จะไหลเข้าตัวเราแต่เมื่อเรากวักน้ำเข้าตัวแน่นอนน้ำก็จะไหลออกจากตัวเรา เหมือนกันค่ะจิตที่เราให้ออกไปแล้วเนี่ยวันนี้แม้จะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง แต่โลกยุติธรรมเสมอเมื่อเราให้ออกไปมันจะมีสิ่งต่างๆรอตอบแทนเราอยู่เสมอเช่นกันค่ะมนุษย์ลึกๆแล้วเนี่ยพื้นฐานมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องการความรักการยอมรับในสังคมเพื่อตอบสนองถึงความรู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะมันมีคุณค่าลองสังเกตไหมคะว่า กระทั่งการบริจาคเพียงเล็กน้อยที่เราเต็มใจหรือตั้งใจแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเรานี่มันโคตรดีมันโคตรสุดยอดมันเหมือนเราได้รับพลังของความเชื่อมั่นตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยอ่ะซึ่งการทำแบบนี้มันก็จะเป็น พลังดีๆที่ดึงดูดสิ่งดีๆมาในชีวิตของเราเนี่ยแบบมหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ คิดเห็นยังไงกับ3ข้อคิดนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยแล้วเจอกันใหม่กับหัวข้อดีๆในคลิปถัดไปค่ะ